สวัสดีค่ะ บัดนี้พามาต่อด้วยดอก ดาวกระจาย
ถามมาไม่เต็ม
ทุ่งดอกดาวกระจายนะคะ งามๆพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่บัดนี้ ดอกไอ้ทานตะวันน้อย ดอกดาวกระจายจ้า ทุ่งดอก ดาวกระจาย ดอกทานตะวันน้อย มีสะพานไม้ สวย
ไปเลย
อุ้ยเลิกอยู่ได้เนี่ย เลิกอยู่ได้นี่ดิ
สูง 2 เมตร 2 เมตร
โอ้ยเราบ่ย้านฝนตกบ่เราคือบ่เอาแนวกั้นน่ะเนาะ ต้องมีที่กั้นเนาะลูกพี่เนาะ สวย
เงินหลายคักเนาะ
งาม โอ้ยแต่ละมื้อเพิ่นเอาเงินเข้าบ่น้อยเดะนี่ดิ
เพิ่นฉลาดเนาะ
ระวังลื่นนะ ไปเฮ็ดอยู่นาซะบ่แบบนี้ เก็บค่าคนละ10 บาท อันนี้ เก็บคนละ20 บาทเด้อจ้านี่สวนเพิ่น
เออไปไป
เฮ็ดอยู่นาสิเก็บค่าคนละ10 บาทซะบ่ มื้อหนึ่งเพิ่นบ่ได้น้อยเด้อนี่ลี่
อืม
คนละ20 20วันหนึ่งได้เยอะนะเนี่ย
มันติดถนนใหญ่เนาะ
เออ ทุ่งดอกดาวกระจาย เบิ่งดูพี่น้องใครสิมาเที่ยวก็มาเด้อนี่งามงาม
เหยียบมา
ใกล้ๆกันกับทุ่งทานตะวันล่ะค่ะบ่ไกลกัน ติดถนนใหญ่ มาง่ายๆงามหลายปลูกไว้หลายๆก็งามเนาะพี่น้อง
แม่หนูอยากเติมขาตรงเนี้ย
มันมีตรงนี้ที่ยังไม่ออกดอกก็มีเนี่ยเนาะ ที่ยังบ่ออกดอกก็มีค่ะ พู้นไปสุดพู้นสุดตีนเขาพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยงามหลาย โอ้เพิ่นสิรดน้ำให้ตลอดเลย ปลูกหลายๆก็งามเนาะพี่น้องเนาะ งามไปอีกแบบจ้า นี่พาพี่น้องมาจัดเต็มเทิงทุ่งทานตะวันเทิงดอกดาวกระจายเนาะจ้าเนาะ เพิ่นลงทุนเพิ่นก็ได้ เงินมื้อบ่น้อยเด้อพี่น้อง สวยจังเลย สวยมากอ้าวๆๆน้ำ ทางคุณ มองทางเขาสิเป็นร้านขายผัดกะเพราเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ด ปลูกดอกไม้ให้คนได้เข้ามาชม มาเที่ยวเก็บคนละ20 บาท อุโมงค์ไม้ อุโมงค์ดอกไม้เย็นเย็น เย็นสบาย โอ้พื้นที่หลาย หลายสิบไร่อยู่เนาะนี่เนาะลี่เนาะ
10 ไร่ได้อยู่
อุ้ยหลายกว่านั้นพู้นแหละ หลาย
ที่เจ้าของน่ะเฮ็ดจั่งซี้คือสิ
หลายกว่า
หายไปแล้ว เนาะ ที่มูลที่มังเพิ่นเนาะ
ที่มูลที่มั่งเพิ่นวาสนาเพิ่นดีมีมูลมีมั่งหลาย อันนี้ท่านได้เป็นดอกฝั่งนี้ยังไม่เป็นดอกนะคะ
เด้
<laughs> หลานหัวเราะ ถ่ายคลิปหลานหัวเราะ เย็น เย็นสบาย จะให้เขาถ่ายก่อน นั่นตรงนั้นน่ะลูกพีชน่ะสวย โอ้สวยมากเลยแม่ลีไม่ยอมเข้ามาเลยเนาะ สวยมากถ่ายตรงไหนลูกนั่งหรือเปล่า โอเค นั่งตรง เก้าอี้ไหม อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ข้างบนเลยก็ได้ป้ามันพื้นที่แล้วใช่ไหม
เป็นสะพานไม้ ยังป้ายังไม่ได้บันทึกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยอยาก
อู้เดินไม่หวาดไม่ไหว กว้างอุ้ยระวังนะลูกระวัง ระวังลื่น สะพานไม้ต้องเดินระวัง ด้านหลังก็เป็นภูเขานะคะ ผู้ใดมาแนะนำให้ทาครีมกันแดดมาหลายๆเลยจ้าครีมกันแดดพกมาเยอะๆเลยร้อนมาก ครีมกันแดดพกมา หลอดใหญ่ๆเลยเด้อค่ะนี่ ตรงทางเข้าจะเป็นขายข้าวนะคะผัดกะเพราแล้วก็พวกกาแฟน้ำ กาแฟน้ำนะคะเด้อข้างบนน่ะตรงทางเข้าเนาะค่ะเนาะเป็นพวกกาแฟพวกน้ำพวกเครื่องดื่มเนาะค่ะเนาะ กะเพรา ราดข้าว เย็นสบายลูกพีช มีที่ให้นั่งพักด้วย
เนี่ยก็ถ่ายรูปกัน ที่หนูบอก ถ่าย
เออถ่ายแล้วค่อยถ่ายรูปให้เขาถ่ายไปก่อนแล้วค่อยถ่าย สวยมากค่ะ ย่างบ่หวาดบ่ไหวดอกจ้าพี่น้องงามหลาย อ่ะ นี่ก็ เอาคลิป ดอกดาวกระจายเนาะค่ะเนาะอยู่ลพบุรีนี่แหละค่ะใครสนใจอยากมาก็มาได้เด้อค่ะเด้อ ข้างหน้าเป็นร้านกะเพรา ร้าน ข้าวกะเพราเนาะค่ะเนาะ ร้านบักใหญ่พู้นล่ะจ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆค่ะ